ผมว่าตรรกะเดียวกันเซฟิรอนเท่กว่าคลาวไปหลายคู่มากเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะมันตัวร้ายที่มีมิติดีแล้วก็แบบดูแบบโอ้โหอ่ะมันดูหล่อตัวเอกไปเยอะเลยอะ Impression แรกเกี่ยวกับ <laughs> Impression แรกเกี่ยวกับเกมมันน่าจะเป็นตอนน่าจะน้าเขยครับตอนที่น้าเขยเขาแต่งงานที่บ้านเขาแบบอย่างอายุน้อยๆอะครับตอนที่แต่งงานเขามา แล้วเขาก็เอาเครื่อง Family มาเล่นกับภรรยาเขาคือน้าสาวผมเนี่ย ก็คือมันคือ F อ๋อยังเติมเลยมันคือ FR401 นะมันคือมันไม่ใช่เครื่องแท้มันไม่ใช่ Famicom แบบ Nintendo Famicom แต่มันคือระบบ 8 บิตตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้รู้จักกับวิดีโอเกมเป็นครั้งแรกช่วงนั้น ก็ได้เล่นเกมแบบ Circus ผมไม่รู้ชื่อเกมอะไรครับ มันจะมีที่มันเพลงมันจะแบบเพลงมันจะร้อนๆเนี่ยตื้อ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 อะไรประมาณเนี้ยที่มันจะเป็นแบบว่าเป็นตัวตลกแล้วก็กลิ้งอยู่บนลูกบอลบ้างไต่ราวบ้างใส่ขี่เสือวิ่งข้ามห่วงบ้างเกมไม่ยากชิบหายเลยเลย ฮะ แล้วก็จะมีเกม Donkey Kong Donkey Kong เวอร์ชันที่มันอยู่ในแบ็กกราฟอะไรที่มันเกินขึ้นบันไดไป แล้วก็มี แบบลิงปลาใส่อะไรเงี้ยครับ ก็จะได้เล่นอย่างเงี้ยมันจะมากับตลับรวมเกมมันก็จะได้เล่นเกมดังๆ พวกเนี้ยก่อนที่จะมาอยากมีเครื่องเป็นของตัวเอง แล้วก็ช่วงนั้นจนช่วงประมาณป.2นะครับ Street Fighter 2กำลังมา คือที่สุดเลยของเกมตอนนั้นก็คือ Street Fighter 2 ทุกอย่างก็ของเล่นแถมขนมสติกเกอร์อะไรคือเป็น Street Fighter หมด แล้วเราก็ได้มีโอกาสเล่น Street Fighter แต่ภาคแรกที่เลือกได้ 8 ตัว นะฮะก่อนที่มันจะขยับเป็นแบบ มันเริ่มจากไหนผมจำไม่ได้มันเริ่มจาก Street Fighter 2 Turbo ก่อนนะ
ใช่ครับ
2 Turbo แล้วก็เป็น Super Street Fighter แล้วก็จะกลายเป็น
ซุปเปอร์
Super Street Fighter 2 Turbo World Challenger มันก็เป็น นั่นแหละ ฮะ เคยอยากทำชื่ออัลบั้มแบบนั้นด้วยนะฮะ
เหรอครับ
แบบ Cocktail Super Cocktail Cocktail Turbo Super Cocktail Turbo Ultra Cocktail Turbo อีกทีหนึ่ง
ซูเปอร์ดูเปอร์ Cocktail
เออมันเป็นแบบว่าคือให้รู้ไปเลยว่าแบบว่ากูกวนตีน Street อะแน่นอน ผมชอบภาคอะไรไอ้ภาคแต่ผมชอบชื่อภาคของภาค3นะ Street Fighter 3 แล้วก็ Street Fighter 3 Double Impact นะแล้วก็ Street Fighter 3 Third Strike Fight for the Future ผมชอบมากผมวิ่งเท่มากตอนทำอัลบั้ม Cocktail ชุด3บอกว่าเฮีย Third Strike วะ Fight for something อะ <laughs> ฮะ เพื่อนครับตอนเล่น RPG มีเพื่อนชื่อโอโจครับตอนเรียนอยู่ห้องเดียวกันตอนป.5 โอโจเป็นคนแนะนำให้แบบว่าเล่นเล่น ลองเล่นนี่ไหมเกมกำลังเพิ่งออกแบบเขาเล่นกับพี่ชายเขามาตลอดเลยช่วงนั้นแบบก็ก่อนก็จะได้รู้จัก Seiken Densetsu 3 ซึ่งผมมันเป็น good introduction to RPG เพราะว่ามันก็ยังถือว่าเป็น action RPG มันไม่ใช่ hard แบบว่าเข้าไปแล้วแบบว่างงเจอเดินเป็นแบบว่า active ไอ้เป็น time เป็น turn อะไรเงี้ยซึ่งอาจจะ ถ้าเริ่มต้นแบบนั้นคนที่ไม่อินเนี่ยจะ suffer ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนด้วย เพราะช่วงนั้นที่เป็นแนวนั้นก็จะเป็น Chrono Trigger เป็น Bahamut Lagoon เป็น Romancing Saga อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมไม่ได้เล่นด้วยเขาชวนแล้วล่ะแต่ไม่ได้เริ่มพอบอก Seiken มึงเล่นได้อะไรเงี้ยก็เลย เอาด้วย แล้ว Seiken เนี่ยบางทีพี่ลูกพี่ลูกน้องมาที่บ้านเขาก็เล่นด้วย เพราะว่ามันเล่น two player ได้ มีนะผมจำไม่ได้ลางๆแล้วล่ะผมว่าถ้าเล่นเยอะก็คือผมไม่ได้บกพร่องในเรื่องอื่นๆนะครับทั้งเรื่องผมเป็นนักกีฬาด้วยผมเรียนหนังสือก็โอเคประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ถูกห้ามอะไรมาก แต่มันก็จะมีช่วงที่รู้สึกว่ามันเล่นเขาก็ทักมันเล่นเยอะไปแล้วไหมนะมันก็มีเหมือนกันเพราะว่าช่วง Final 7นี่เล่นไปแบบ เกิน100 ชั่วโมงอ่ะ นั้นมันป.6 เองอ่ะบางทีมันก็แต่ว่ามันปิดเทอมอ่ะแต่ผมว่าที่บ้านเขาคงไม่ได้ซีเรียสเพราะถึงปิดเทอมผมก็มีซ้อมบาสของโรงเรียนอยู่ดีเขาก็คงเห็นว่าผมแบ่งเวลา ของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย พระโจ้เขาก็จะคอยบอกมีวันนึงบอกมึง Final จะออกภาคใหม่ บอกมันภาคใหม่สำหรับกูแม่งไม่ได้สำคัญเลยอ่ะเพราะว่าสำหรับกูมันไม่มีคำว่าใหม่อ่ะมันคือภาคแรก แล้วมันกลายเป็น7มันคือภาค 7 พอดีอ่ะมัน significant มากเพราะว่ามันคือ generation shift จาก 2D ไปเป็น 3D จาก 16 บิตไปเป็น 32 บิตครั้งแรกอะไรเงี้ย เราก็ คือก็เลยได้แบบ witness first hand เลยของการเปลี่ยนของยุคเปลี่ยนผ่านของยุค ซึ่งงานออกแบบมันไม่ใช่แค่เรื่องของการเปลี่ยน แพลตฟอร์มหรือเปลี่ยนรูปแบบของเกม แต่มันรวมไปถึงการเปลี่ยน งานดีไซน์หลักด้วยจากงานของโยชิทากะอามาโนะมากลายเป็นงานของเทสึยะโนมุระ ซึ่งมันก็เอาคนตรงๆก็ friendly ขึ้น ถึงแม้ว่าส่วนตัวผมจะเป็นแฟนของอาจารย์อามาโนะมากๆผมชอบงานที่มันดูเป็น impressionism แล้วก็ดูแบบว่าแฟนตาซีจัดๆอะไรเงี้ย แต่พอ Final Fantasy มันเปลี่ยนธีมจาก Fantasy High Fantasy มากลายเป็นแบบว่าดูแบบ high tech ขึ้นอ่ะ มันก็เปลี่ยนอะไรไปเยอะเหมือนกันก็โอเค ผมไม่มีความรู้เรื่องอันอื่นมาก่อน แต่เรากลายว่าเราภาพจำภาพแรกของเราแม่งเริ่มตรงนี้เลยอะไรเงี้ย วินเซนต์เรดคลาว
อืมไม่มีบาร์
ไม่มีบาเรต วินเซนต์เรดคลาวซึ่งวินเซนต์แม่งตีไม่หนักอยู่คนเดียวอ่ะคือถึงติดอาวุธสุดยอดติดทุกอย่างเต็มมันก็ประมาณ 9,100 9,700 9,400นะฮะ แล้วเราหงุดหงิดเพราะทุกคนแม่ง 9 9 9 9 9 9 9 9 ฮะ
จัดนี่คือชอบล้วนๆ
ใช่ครับ แล้วผมจำวิธี set materia ตัวเองได้อยู่เลยมันจะเป็นแบบ Master โชคัง Master มาโฮ Master Command ติดคู่กับ materia กระจายกระจายกระจาย เพราะงั้นเมื่อใส่ 3 ลูกเป็น master ถ้า master ก็ลูกเดียวครบทุกมนต์ลูกเดียวครบทุกมนต์ลูกเดียวครบทุก command แล้วก็ติดกระจายกระจายกระจาย ไม่ฮะผมคิดว่าเรื่องมันผ่านไปแล้วอะฮะว่ามันผ่านไปแล้วผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่พยายามอะไรกับมันเลยฮะเพราะผมไม่ได้ใช้เอลิท
อืม
สำหรับคนที่เขาเก็บเอลิทไปชนเลเวล27ก็ เสียใจด้วย <laughs> ฮะ ตอนเด็กๆชอบโอดินนะมันชัดแหละมันเท่แหละ แบบ โอดิน โตๆมาชอบอะไรวะ ตอนนั้น Knight of Ra แม่งก็เท่แบบ
อืม
เท่หนักเลยแต่มันกลายเป็นมนสูรไม่ใช่เจ้าประจำนะฮะ
อืม
ที่แน่ๆผมพอถามว่าชอบอะไรแล้วเหมือนกันนะ แต่ที่แน่ๆผมไม่ได้ชอบอีฟริตไม่ได้ชอบลามูไม่ได้ชอบชีวะ
อืม
แน่ๆ
ใช้บ่อยไหมพี่
ฮะมนสูรนะฮะเอาจริงพระคนเล่นไฟนอลน่าจะรู้นะมนสูรตอนได้มาทุกคนกดใช้ว่าแม่งเท่ไปมาแม่งเสียเวลา <laughs> เพราะว่าจริงๆตีเร็วกว่าพอเลเวลแม่ง cap แล้วตีแบบตีเอาเร็วกว่าเยอะเลยอ่ะมนแม่งไม่ช่วยยกเว้น Knight of Ra เป็นมนเดียวที่แบบ มันแบบปัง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 อ่ะคือสำหรับแบบใช้ อีฟริต point คืออะไรอ่ะ9999ผมติดฟัน1ครั้งแล้วติดมอร์ทิเลียฟัน4ทีมีเราติด speed อย่างเงี้ยไม่มี point อ่ะ
อืม
ยิ่งภาค6อย่างเงี้ยที่แบบติดเร่งแบบ haste นะติด haste ติดเร่งเวลาติดฟันคูณ4แม่งฟัน16ทีอ่ะเราไม่รู้จะมีอย่างอื่นทำไมอ่ะผมว่าผมมนเรียกอสูรผมชอบตามดีไซน์ของภาคนั้นๆมากกว่า พูดอย่างนี้นะถือว่ามันงานดีไซน์แต่ละภาคก็ไม่เหมือนกันบางทีผมรู้สึกว่าอีฟรีดบางภาคก็เท่บางภาคก็แบบ ไม่เอาอะไรเงี้ย ลำเอียงมั้งฮะบางทีพูดเรื่องลำเอียงเวลาเราชอบเหมือนเราชอบแบรนด์นี้เราก็เลยติดแบรนด์นี้แต่ถามว่าเรา enjoy มันทุกภาคแบบถึงขีดแบบที่เราเรียกว่าแบบ excite แบบเต็มที่ในทุกภาคไหมไม่ มันก็จะมีบางภาคที่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบแต่มันมีคนอื่นชอบนะแต่เราไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยฮะ อย่างตอนที่ภาค9เนี่ยซึ่งเป็นภาคที่ดีมากระบบดีมากเกมดีมากเนื้อเรื่องดีมากแต่ผมไม่ชอบดีไซน์ตัวละครผมก็รู้สึก attach แบบผูกพันกับตัวละครน้อยเราไม่ชอบที่ตัวละครมันกลับไปเป็นแบบว่า แบบคือเดี๋ยวมันจะเป็นการ์ตูนก็ไม่เป็นอ่ะ มันไม่เหมือนแบบเป็นตัวเล็กไปเลยแบบภาค6ภาค4ภาค5มันจะแบบผมว่ามันพอมันกึ่งๆกันแล้วผมรู้สึกว่าเราไม่ได้รู้สึกมีตัวความรู้สึกร่วมกับตัวละครขนาดนั้นเพราะภาคโปรดผมจริงๆเนี่ยใน system เกมแล้วก็งานดีไซน์ production อื่นๆรวมถึงเพลงประกอบผมชอบภาค12 มากส่วนตัว
อืม 52
ยิ่งระบบ Gambit นี่เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่ามันฉลาดมากๆเลยการเซตตัวละครว่าเงื่อนไขนี้ให้ทำอย่างนี้ถ้าเกิดเงื่อนไขนี้ทำอย่างนี้มันทำให้รู้สึกเหมือนเราแบบจะเดินเวลาจะมันไม่ได้เป็นแค่แบบ RPG ในขณะต่อสู้มันมีลักษณะความเป็น action แล้วก็มีความเป็นแบบ strategy อยู่ในตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ย เซฟิรอส
ก็ได้เซฟิรอส
แน่นอน
ชอบเซฟิรอส
คือถ้าผมว่าคนชอบไอ้มดแดง
อืม
ถ้าเกิดรุ่นเดียวผมจะเกิดในช่วงที่ Rider Black กำลังมา
อืม
แล้วทุกคนที่ชอบ Black จะบอกว่า Shadow Moon แม่งเท่กว่า แล้วในวัยผมก็จะมีคนที่บอกว่ารู้สึกว่าชอบ Dragon Ball นะแต่เบจิต้าแม่งเท่กว่าโกคู ผมว่าตรรกะเดียวกันเซฟิรอนเท่กว่าคลาวไปหลายคู่มากเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะมันตัวลายที่มีมิติดีแล้วก็แบบดูแบบโอ้โหอ่ะ
อืม
มันดูหล่อตัวเอกไปเยอะเลยอะ ผมน้ำตาไหลเลยครับ
น้ำตาไหล
น้ำตาไหลเลยครับเราบอกว่าผมเป็นคน เวลาเราดูหนังเนี่ยเราจะน้ำตาไหลกับเรื่องแบบที่คนอื่นเขาไม่ไหลกันไม่ได้ไหลกันเรื่องเศร้าเรื่องกระเทือนใจแต่ไหลกับความแถ่นแท้นอ่ะ
อืม
มันจะรู้สึกแบบโหมันยิ่งใหญ่จังเลยอ่ะเหมือนตอนเราดู Avenger แล้วแบบ ตอนที่เขาแบบโผล่มาเยอะๆแล้วเขาบอก Avenger Assemble โอ้โหน้ำตาคลออะ
Overwhelm
แม่งมามากมันท่วมท้นมาก แล้วก็แบบครั้งจำได้เลยอีกเรื่องที่ชอบก็คือตอนแบบไอ้เนี่ย episode 2เลยครับ
Attack of the Clone
Attack of the Clones มันจะมีฉากที่ อยู่ในโคโลเซียมแล้วเจไดชักดาบพร้อมกันเนี่ยตอนแรกจะเห็นแสงมาสองสามลำแล้วมันก็ฟุบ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 มาทั้งสนามอ่ะแล้วเราดูมาทุกภาคอ่ะมันไม่เคยมีเจไดเกิน2คนอ่ะในฉากใช่ไหมว่าถามจอร์จลูคัสที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าจริงๆก็อยากให้มีเยอะกว่านั้นเราแต่มันเปลืองงบ
อืม
แต่เรามาถึงจุดที่แบบว่าเราเห็นดาบเจไดพร้อมกันเกิน20เล่มอ่ะตาไหลครับของแบบเนี้ย
อืม
ของแบบเนี้ย
ครับ
เอาจริงๆฮะมันรีไปแล้วอ่ะแต่ผมอยากได้รีแบบ next gen จริงๆอ่ะ
ภาคไหน
4
สี่
6
หกอีกภาคเออหก
5ไม่ชอบ3ไม่ชอบ 2
หกเห็นคนก็ชอบเยอะมาก
เฉย 1รีเมคแล้วนี่ไง
หนึ่งรีเมค
นับได้ไหมว่ารีเมค <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไอ้นี่มาหา Stranger Paradise
Strangers in Paradise ผมว่าโตมามันจะเริ่มชัดเจนว่าเราไม่ได้ชอบ RPG หรอกเราแค่ชอบเกมที่เนื้อเรื่องดี
อืม
แล้วเราจะชอบอะไรที่มันมีเล่าเรื่องเยอะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเริ่มลามมาเป็นแบบ Resident Evil
อืม
เริ่มลามเป็น Dark Souls เริ่มแบบ Metal Gear เริ่มอะไรคือเกมที่เนื้อเรื่องมัน rich มากๆครับ คือถ้าเกิดว่าเนื้อเรื่องคือเริ่มเรื่องยิ่งโตยิ่งจะอยากพยายามตอนนี้จะเล่นเกมอยู่2แบบคือไม่มีเรื่องเลย กับเรื่องแม่งแบบเต็มเปี่ยมไปด้วยเรื่องเพราะว่ารู้สึกว่าจะหยุดเล่นไม่ได้เพราะอยากจะ ตามเรื่องไปอะไรเงี้ยอย่าง God of War หรือแบบ Last of Us อะไรมันมีเรื่องให้ฟังให้ตามตลอดในเวลาเราเล่นไปเรื่อย cutscene อะไรอย่างเงี้ยเราชอบอะไรแบบนั้น เคยครับเคยแน่นอนเราอยากทำproduction design เรื่องแบบ
อืม
conceptual design การทำเนื้อเรื่องการแบบเขียนบทเพลงกับภาพของคู่กันแล้วเพลงเป็นตัวส่งอารมณ์ภาพแล้วผมรู้สึกว่าผมได้รับอะไรดีๆจากเพลงประกอบเกมเยอะ
อืม
มากเลยอะไรเงี้ย
อืม
ฮะโดยเฉพาะงานของอาจารย์โนบุโอเอมัตสึซึ่งแบบมีอิทธิพลกับแบบผม มากๆในช่วงตั้งต้นเล่นดนตรีรู้สึกว่ามันเป็นโลกที่collide กันอยู่แล้วในงานเป็นงานศิลปะแบบหนึ่งอะงานดีไซน์งานออกแบบการเล่าเรื่องการทำเพลงประกอบการทำอารมณ์โอเคผมอาจจะไม่มีความสนใจเรื่อง coding เรื่อง programming เรื่องแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เราสนใจทุกอันที่เป็นเรื่อง sense of aesthetic คือเรื่องความงามทั้งปวง แล้วก็เรื่องสุนทรียะของเกมอ่ะผมชอบมากเพราะที่บ้านในห้องสมุดผมจะมีห้องสมุดที่บ้านอย่างเงี้ยก็จะมีหนังสือแบบ artwork เกมเยอะมากๆที่แบบว่าbehind the scene เขามีอะไรการดีไซน์ฉากการดีไซน์ตัวละครอะไรเงี้ยมีเยอะมากเป็น reference ครับ
อย่างเรื่องเพลงนี้มีเพลงไหนที่ฟังแล้วเพลงแรกที่จำว่าแบบโอ๊ยมันเพราะจังเลย
เพราะ One Wing Angel นี่คือ ติดกันเลยครับ
ครับ
คือตอน Final 7 One Wing Angel นี่เป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับวงการเกมผมคิดว่าเกมจะทำเพลงแบบนี้
อืม
ผมว่าเราเชยแล้วที่เราจะพูดเรื่องนี้กันแต่เอาจริงๆนะฮะ
อืม
ผมลองมองให้มันเป็น category กว่านั้นไหม จะเกม
อืม
ความรัก
อืม
หรือเรื่องของแฟชั่น
อืม
มันก็เรื่องเดียวกันคือความชอบ แม่งไม่ต่างกันเลย ผมยังไม่ได้บอกเลยคุณควรใส่เสื้อแบบไหนไม่ต้องบอกว่าผมควรเล่นเกมแบบไหน
ว้าว Wise word มากๆ
อะไรนะ
<laughs> Wise word ครับดีครับ <laughs> ชอบชอบ
แล้วจริงๆมันหัวข้อเดียวกันเปล่าจริงๆคนคิดว่าสุดท้ายมันคือความชอบ
ใช่พี่ ใช่ใช่
ไม่ต่างกันแล้วสิ่งเหล่านี้ไม่ได้จำเป็นกับการดำรงชีวิตเหมือนกัน
อืม
คือถ้าพูดถึงการดำรงชีวิตอ่ะมันคือพูดถึงแค่ bio organism ไหม
ครับ
หายใจอยู่ได้บำรุงร่างกายได้ดำรงให้ธาตุขันธ์ไม่แตกสลายไปมันก็คงจะมีแค่ปัจจัย4เท่านั้นที่มันเรียกว่าจำเป็นจะต้องมีอยู่เพื่อให้
อืม
มันดำรงต่อไปได้เกมไม่ได้ทำให้เราเป็นอะไร
อืม
ความรักไม่ได้ช่วยให้เราต้องเป็นอะไรเหมือนกันไม่แฟนมีแฟนไม่มีแฟนไม่ได้ช่วยแบบว่าเขาไม่ได้หายใจแทนคุณแล้วถ้าคุณใช้แฟนหายใจแทนคุณควรพิจารณาตัวเองอันนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่ ฮะ ถ้ามันถึงว่า แล้วเราก็ไม่ได้เกาะใครกินเราควรจะต้องดูแลตัวเองได้เพราะงั้นผมชอบอะไรเรื่องของผมเหมือนกัน ผมว่าเราคุยกันมาพูดกันแบบเอาจากประวัติผมเองก็ได้ผมว่าผมเองก็ไม่ใช่คนมีประวัติรุนแรงอะไรเลยแต่เกมที่ผมเล่นแม่งแรงมากแรงแรงทุกอันเลยอะ ผมไม่มีประวัติรุนแรงในเรื่องไหนอะแรงหมดเลือดเลือดและเลือดเลือดล้วนๆผมไม่ได้ไม่เคยจนถึงวันนี้ยังไม่เคยมีความรู้สึกว่าอยากจะหยิบมีดไปกระซวกใครหรือเวลาโมโหแล้วอยากทุบใครยังไม่ขนาดนั้นเลยครับปัญหาคือมันเราเปิดใจที่จะคุยกันหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่คุยแต่สักวันหนึ่งอะครับขอให้พึงคิดไว้ว่า โลกมันจะมีคนโลกจะเป็นของคนที่อยู่ต่อจากเราไปไม่ใช่ของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าอะไรเป็นยังไงเนี่ยกลับไปดูที่แก่นของมันเลยดีกว่าว่าถ้า คนเหล่านี้เขายังสร้างสาระให้ตัวเองได้ดูแลตัวเองได้รับผิดชอบชีวิตตัวเองได้เขาอยากทำอะไรมันไม่ได้ผิด แล้วถามว่ามันมีเหตุมันเกี่ยวข้องไหม มันเกี่ยวทุกอย่างแหละครับถ้าคุณจะโทษมันเกี่ยวได้หมดแหละความรุนแรงจากวิดีโอเกมไหมโหแล้วเพลงอะภาพยนตร์น่ะ และไอ้ที่คอมเมนต์กันอยู่อย่างเงี้ยไม่สร้างความรุนแรงเหรอแม้กระทั่ง Facebook ถ้าจะหยิบเอาด้านเสียของทุกอย่างมาบอกว่าเป็นต้นเหตุของอะไรนะมันไม่มีอะไรไม่มีหรอกครับผมหยิบมาได้หมดแหละให้มันกลายเป็นต้นเหตุของอาชญากรคนหนึ่งอะ ผมชอบ reset
อืม
เวลาผมรู้สึกว่าผมเล่นแล้วไม่ได้อย่างใจ
อืม
ผมชอบ reset คือ save ไว้ยิ่ง PlayStation เป็น auto save ใช่ไหม
ใช่
เราจะ separate save เลย save ปุ๊บดึงออก USB เราเล่น ไม่ชอบ โหลด save กลับเข้าไปใหม่ ซึ่งชีวิตจริงทำไม่ได้ มันประมาทแบบนั้นไม่ได้มั่วซั่วแบบนั้นไม่ได้อ่ะดูมีสาระขึ้นมาเลย ฮะ ไม่รู้เลยฮะตกตะกอนได้จากวิดีโอเกมทุกวันนี้ผมตกตะกอนอะไรมาบ้างเนี่ย ผมว่าผมเป็นผมทุกวันนี้ส่วนหนึ่งก็เพราะวิดีโอเกมผมไม่เคยอยู่ห่างกัน
อืม
มันอยู่ด้วยกันมาตลอดอะไรเงี้ย เลยไม่รู้ว่าโหเราได้หลักคิดนี้จากวิดีโอเกมเนาะ
อืม
มันก็เกมมันเป็นเพื่อนเราอะฮะอยู่กับผมมาตลอดแล้วก็
อืม
ไม่รู้ได้ข้อคิดอะไรอย่างมันเปล่า
อืม
แต่ที่แน่ๆคือมันได้แบบได้อะไรหลายๆอย่างในการทำงานทุกวันนี้มาจากการซึมไปอยู่ในเนื้อเรื่องอะการรู้สึกว่าตัวเองได้เป็นส่วนหนึ่งของมัน
อืม
แล้วก็ไหลไปกับเรื่องมันทำให้เราได้พบประสบคือศิลปินเนี่ยเป็นผู้สร้างงานจากประสบการณ์ของตัวเองสร้างงานศิลปะโดยเอาประสบการณ์ของตัวเองมาถ่ายทอดประสบการณ์ไม่ว่าจะตรงหรือไม่ตรง
อืม
เพราะงั้นประสบการณ์บางอย่างผมมันไม่ได้เกิดขึ้นจาก directly ประสบพบเจอเพราะว่าผมคงไม่เคยเจอแบบ meteor จะตกใส่โลก
อืม
ผมคงไม่เคยเจอ แบบอยู่ดีๆโลกก็แบบมี nanomachine ฉีดเข้ามาในตัวอะไรแบบเนี้ยแบบ ไม่ได้เป็น Snake อะ
อืม
แต่พอมันเราเป็นเขาอะเราสวมบทบาทลงไปบังคับแล้วเป็นแล้วอยู่ในนั้นน่ะเราได้มองเห็นเรื่องบางอย่างสัมผัสความรู้สึกบางอย่างที่เราจะเก็บมาเล่าอะ ในเพลงผมมีซ่อนสิ่งเหล่านี้เต็มไปหมดเลยเพราะเรา ซ่อนคนบางคนไว้ในเพลงเสมอใช่ไหมฮะผมซ่อนเกมไว้เต็มเลยในเพลงของผมอะ
โอ้โห สามารถพูดได้ไหมว่ามันเป็นแบบแรงบันดาลใจในการทำงานทุกวันนี้ของพี่เลย
ใช่ใช่แน่นอนแน่นอน คือมันบางทีอะครับผมแบบผมเคยพูดสัมภาษณ์บทแบบประโยคนี้เลย exactly เลยตอนเนี้ยเมื่อ12ปีที่แล้วตอนมาจีนี่ใหม่ๆว่าแบบมันเหมือนเอากรวยไปปักไว้บนหัวผม
อืม
เททุกอย่างลงกันแล้วมีก้นกรองอยู่ข้างล่างแล้วอะไรที่กรองมานั่นคือเรา
อืม
เพราะงั้นมันบอก not exactly หรอกไม่ใช่ว่าเอาไอ้นี่มาเอาไอ้นั่นมาตรงๆแต่มันถูกยำแล้วอะ
อืม อืม
เบลนแล้วอะเขย่าแล้วอะแล้วเนี่ยเรา
อื
ฮะเพราะงั้นเกมหนัง
ม
ผมชอบสื่อทุกประเภทอะหนังสือเพราะฉะนั้นผมไปบรรยายให้สัปดาห์หนังสือแห่งชาติผมก็พูดว่าแบบเขาให้รณรงค์รักการอ่านบอกว่ารักการอ่านมันไม่ใช่จำกัดอยู่แค่หนังสือขอให้อ่านเถอะ แล้วก็ขอให้เห็นถึงคุณค่าที่แท้จริงของมันมันไม่ใช่เรื่องของการอ่านแต่เป็นรักที่จะ หาความรู้ใส่ตัว
อืม
ไม่หยุด มันผมรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นข้อมูลแล้วผมเป็นเนิร์ดข้อมูลเกมเพลงหนังข่าวฟีดบล็อก ผมไม่กล้าสรุปนะครับวิดีโอเกมสร้างผม
อืม
partially
อืม
ไม่นะพ่อแม่สร้างเราครูบาอาจารย์สร้างเราเพื่อนสร้างเราสังคมสร้างเราวิดีโอเกมก็สร้างผมด้วยส่วนหนึ่งมีส่วนด้วยเหมือนกันไม่ใช่ ไม่มีเพราะที่ผมไม่อยากสรุปอะไรแบบนี้เพราะว่าผมไม่รู้หรอกสำหรับคนอื่นมันจะเป็นยังไงมัน มีคุณค่าไหมครับแล้วมันจะมีบางคนที่บอกว่าสำหรับเขาเกมไม่มีคุณค่าเลย
อืม
ก็โอเคไม่ใช่เหรอ เขาไม่ได้ด้อยค่าเกมพูดให้ถูกนะไม่ได้บอกว่าเกมไม่มีคุณค่าเกมไม่มีคุณค่าสำหรับเขา เพราะงั้นเขาพูดให้ถูกแต่ถ้าเขาบอกเกมไม่มีคุณค่าบอกใช่มันไม่มีอะไรมีคุณค่าในตัวมันหรอก มันจะมีเมื่อคนคนหนึ่งให้ค่ากับมัน อันนี้ผมพูดในอีกมุมนะบางคนเขาบอกว่าไม่สิของนี้ต้องมีคุณค่าในตัวเองผมว่า ถ้ามันมีคุณค่าในตัวเองอะแล้วเป็นสิ่งที่ถกเถียงกันไม่ได้ครับ มันต้องเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันไม่ได้จริงๆเช่นผมว่าอย่างแบบ สารอาหารที่มีอยู่ ในผักชิ้นนี้เป็นเรื่องเป็นคุณค่าที่ไม่อาจถกเถียงกันได้อีกเพราะแต่ว่าคุณค่าทางจิตใจอะอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับจิตใจมันไม่ได้มีอยู่จริงมันมีเมื่อเราเอาใจไปจับว่ามันมีเพราะงั้นน่ะในเกมวิดีโอความรู้สึกสนุกของในวิดีโอเกมหนึ่งๆนั้นน่ะ มันขึ้นอยู่กับปัจเจก มากเลยเพราะงั้นเราก็เห็นเสียงแตกเสมอนะเกมดีแค่ไหนก็จะมีคนบอกว่าฉันไม่สนุก เรื่องของเขา
<laughs>
มีพูดปิดอะไรไหม พี่โอมมีอะไรอยากพูดไหมฮะ
จริงๆไม่มี
พูดปิดครับ
<laughs>